สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเราช่อง Design Family ช่วง DIY by Dad นะครับ วันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงโซลาร์เซลล์กันนะโซลาร์เซลล์แบบความรู้แบบสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดเล่นโซลาร์เซลล์เลยนะ เราก็จะมาดูกันว่า <coughs> เบื้องต้นน่ะ <coughs> เบื้องต้นของการเล่นโซลาร์เซลล์เนี่ย ทุกบ้านก็จะง่ายๆเลยก็คือซื้อแผ่นแบบนี้ แล้วก็มีไฟ ประมาณ 10 วัตต์ 20 วัตต์ 30 วัตต์แล้วแต่เราอะนะ เบื้องต้น อันนั้นคือเบื้องต้น เราก็สามารถเอามาใช้ได้ละถูกไหมเพราะว่ามันจะมีไฟส่องตอนกลางคืน แล้วก็เก็บไฟตอนกลางวัน ซึ่งทีเนี้ยเมื่อณจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราเริ่มขยับโดยการที่แบบว่าเราชาร์จไฟเต็มแล้วก็ดี หรือว่าเราอยากจะดัดแปลงมันก็ดีนะครับ อย่าลืม Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา อันนี้เราก็จะมาดูกันว่า ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมันเสีย สมมุติว่าหลอดไฟมันเสียแล้วเรายังไม่อยากซ่อมแต่เรามีแผงโซลาร์เซลล์หรือเราซื้อแผ่นโซลาร์เซลล์เปล่าๆมา ซึ่งมีกำลังไฟเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีเนี้ยเราจะเอาแผงอ่ะเนี่ยอย่างยกตัวอย่างของผมตอนเนี้ยคือ แผงเนี่ยไฟมันเสียยังไม่ได้มีเวลาไปซ่อมมัน ก็เลยมันก็เหลือแต่แผงเปล่าๆไม่รู้จะมาทำอะไร แล้วก็วางตากแดดมันไว้อยู่งั้นอ่ะ ซึ่งไฟมันก็ทิ้งทิ้งทิ้งไปเรื่อยๆ เพราะว่าไฟแดดอ่ะมันผลิตได้ตลอดตอนที่มีแดดถูกไหม ทีเนี้ยก็เลยเผอิญว่า อยากจะลดปัญหาเรื่องการใช้ไฟกับโทรศัพท์ก็ดีหรืออะไรก็ตามอย่างเช่น power bank ที่เราต้องชาร์จไฟบ้านเราก็เลยมาชาร์จกับโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะซึ่งแผงตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ อันนี้นะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูก่อน แผงอะนะ แผงตัวเนี้ยนะ มันจะบอกค่าว่าอยู่ที่ 8 วัตต์นะ แม็กสูงสุดก็ 8 วัตต์นะครับ แล้วก็ไฟที่จ่ายได้สูงสุดเนี่ย 7.2 โวลต์นะ ตัวเก็บไฟเนี่ยนะ ตัวที่แบบแอมมันนะแอมมันอยู่ที่ 1.33 แอมป์ นะ ก็คือ ไฟที่มันปล่อยออกมาเนี่ยที่มันรับจากแสงจากแผงมา 7.2 โวลต์นะ ซึ่งเราก็เอามาเป็นแปลงไฟเป็น 5 โวลต์ 5 โวลต์หรือว่า 3.7 ก็แล้วแต่เรานะ ทีนี้ประเด็นคือถ้าเรามีแผงแล้วเราเอาเนี่ยไปเสียบเลยได้ไหม มันก็ได้นะ แต่ไฟมันมาแรง ทีนี้ถ้าไฟมา 7 โวลต์อ่ะ ไอ โทรศัพท์เรามันชาร์จที่ 3.7 นะ ซึ่งมันเป็นระบบ 5 โวลต์ชาร์จเข้าไปแปลงเป็น 3.7 แหละ มันอาจจะทำให้โทรศัพท์เราเสียได้ง่ายนะ ซึ่งเราก็จะต้องมีโมดูลตัวนี้ นี่โมดูลตัวนี้นี่เนี่ยนะ มันก็จะมีโมดูลตัวนี้ โมดูลตัวนี้มันดียังไง คือมันเอามาแปลงไฟกับโซลาร์เซลล์นะ ซึ่งมันเอากลับไปทำเป็นโซลาร์เซลล์ใช้กับหลอดไฟเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมเลยนะ แต่ว่าข้อดีของมันเนี่ย มันคือใช้ได้ตั้งแต่ 3.7 จนถึง 12 โวลต์ เอ้ย 3.2 ด้วยทีมันจะเริ่มต้นใช้ได้ตั้งแต่ 3.2 แปลงไฟนะ 3.2 ไปจนถึง 12 โวลต์ หมายความว่า ถ้าไฟเข้ามาเท่าไหร่ก็ตาม ตรงเนี้ยเข้ามา กี่โวลต์ก็ตามเนี่ย ซึ่งลงไปที่แบตเนี่ยมัน 5 โวลต์ใช่ไหม เวลาไฟมันรับมาปุ๊บเนี่ย ถ้าแผงมันมาเท่านี้มันก็คือได้เท่านี้ แต่ถ้าแผงมันมา 12 โวลต์ไอเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่ ไม่ต้องเปลี่ยนไซส์ขนาดมัน คือพูดง่ายๆว่าแผงกี่โวลต์ใช้ได้ตามโวลต์อะสมมติว่าแผงเนี่ยมา 7 โวลต์อันนี้ก็คือ 7 โวลต์ เวลาปล่อยไฟก็ปล่อย 7 โวลต์นะ แล้วก็ถ้าเกิดโซลาร์เซลล์รับเข้ามาเนี่ย แต่ว่าพอมาแปลงเนี่ยมันก็จะเป็น 5 โวลต์ 5 โวลต์นะ แล้วก็มันสามารถต่อออกไปเป็นไฟหลอดไฟได้ แล้วก็พัมสวิตช์เปิดปิดได้ด้วยนะ ไอ้คือตัวเนี้ยมันมีตัวข้อดี ซึ่งตอนเนี้ยก็เอามาใช้อยู่ก็คือมาใช้กับตัวนี้ ก็ซึ่งแผงอ่ะมันไม่ได้ใช้วางตากแดดไว้ ก็เลยเอาตัวนี้มาแปลงไฟนะ ซึ่งเอามาแปลงไฟเพื่อเราจะชาร์จลง power bank กับโทรศัพท์ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ชาร์จลงโทรศัพท์โดยตรง จะไปชาร์จ power bank แล้วก็เอา power bank มาชาร์จใส่โทรศัพท์อีกทีหนึ่ง ซึ่ง power bank เนี่ยที่บ้านมันก็จะมีหลายลูก ก็คือแบบว่าเอามาประกอบเองเนี่ยก็มีอะไรเงี้ย แล้วก็ที่ซื้อมาแล้วยังใช้ได้อยู่ก็เอามาชาร์จลงตรงนี้แทน เวลากลางวันเราแบบ power bank แบตหมดเนี่ยแทนที่เราจะชาร์จไฟบ้านเราก็ไปเสียบทิ้งไว้ เวลาออกนอกบ้านเราเอา power bank ไปด้วยใช่ไหมมันก็จะได้มีไฟอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราไปแคมปิ้งหรือเราออกไปข้างนอกบ้านที่เราจะต้องไปทำงานกลางแดดบ่อยๆอย่างเงี้ย เราสามารถเอาตัวเนี้ยเอาไปโยนกลางแดดเลย แล้วเราก็เอาเสียบสายเลย ซึ่งสายมันยาวมากเนี่ยสายอ่ะ อันนี้มันคือไว้ต่อไฟบ้านอยู่แล้ว ต่อไฟที่แบบลงรถอะไรเนี่ยนะที่มันขายมาตอนแรกอะนะ ชุดนี้มันก็300กว่าบาทได้แผงมาด้วยกับหลอดมาด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวขั้นตอนทำไงเราไปดู คือเราต้องมีแผงนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยนะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ ซึ่งมันก็จะมีบอกด้านหลังเลยนะ ง่ายมากวิธีการต่อมันง่ายมากเลย อยู่ด้านหลังนี้ S ก็คือโซลาร์เซลล์นะ แล้วก็ ตัว B ก็คือแบตเตอรี่นะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือโหลดที่ออกไปใช้ก็คือมันเขียนว่า out L กับลบบวกนะ ตัวนี้เห็นไหม out L กับบวกนะบวกลบ แล้วก็ on off ทำสวิตช์เปิดปิดให้มันได้ด้วยนะ ซึ่งมันข้อดีมันตัว 10 กว่าบาทเองนะ เราก็เอามาทำที่ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ power bank เนาะเนี่ยโอเค เดี๋ยวขั้นตอนทำไงไม่ยากเดี๋ยวไปดูก็คือ 1 เรามีแผงอยู่แล้วใช่ไหมแต่แผงก็มันเป็นหัวแบบนี้ หัวแบบธรรมดาเนี่ยหัวแจ็คเหมือน 3.5 เงี้ยนะเหมือนแจ็คเครื่องเสียงนะแจ็ค เสียบนะ ก็คือในเป็นบวกนอกเป็นลบเนาะทีเนี้ยเราก็ หา หัวแปลงซึ่งเราซื้อมาเป็นเส้นอย่างเงี้ยมันเป็นหัวแปลงเอามาเสียบกันได้เลย ก็คือเสียบอย่างนี้ได้เลย เห็นไหม ก็คือเสียบตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้เส้นเนี้ยมันก็จะต่อเข้าไปที่ โซลาร์เซลล์ตรงนี้ ต่อเข้าไปตรงนี้นะ เนี่ยตัว S นะก็ขั้วบวกขั้วลบก็ต่อให้ถูกต้อง แล้วก็แบตเตอรี่ที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ย เราก็คือไม่มีแบตเตอรี่ถูกไหมถ้าเราไม่ได้ต่อเข้ามาในนี้เลยว่าแบบ6โวลต์5โวลต์12โวลต์เนี่ยเราก็ทำเป็นสายก็คือเราใช้สายตัวนี้แทน ก็คือสาย Type C ที่มันไม่ใช้แล้วบางทีมันจะเสียที่หัวตรงนี้บ้างหรือเสียที่ท้ายตรงนู้นเนี่ยเราก็เอาตัวนี้ตัดแล้วมาต่อก็คือเอาขั้วบวกขั้วลบมาต่อมันก็จะชาร์จได้เดี๋ยวไปขั้นตอนไงไปดูไปเราไปดูกันง่ายมากคลิปนี้ง่ายมากเลยลองทำกันเลยสนุกสนุกเลยแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงนะ แล้วก็ B บวกกับ B ลบ B ลบก็คือจ่ายไฟจากแบตเตอรี่มานะ ทีนี้เราไม่ได้ใช้แบตเตอรี่คือเราจะต่อตรงเพื่อเอามาชาร์จก็คือใช้เป็นสาย Type C Type C หรือ Micro USB อะไรก็ว่าไป Micro สาย Micro US นะ ใช้เป็น Type C หรือ Micro ก็ได้ ทีนี้ นี่ก็คือที่เมื่อกี้เกริ่นไปก็คือตัวเมียแจ็คตัวเมียทั่วไปที่มันเป็นเหมือนแบบเสียบ อะแดปเตอร์นะเนี่ยแจ็คตัวเมียนะ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยแจ็คตัวเมียนะ ก็คือขั้วบวกกับขั้วลบแดงก็เป็นขั้วบวกอยู่ด้านใน ดำก็คือขั้วลบอยู่ด้านนอกก็คือขานอกเนี่ยขอบเงินเงินเนี่ยขาด้านนอกเนี่ยคือขั้วลบขาด้านในคือขั้วบวกนะก็คือประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ บักกีก่อนก็คือบวก อยู่ซ้ายมือลบอยู่ขวามือนะ โอเคได้แล้วนะทีนี้สาย USB เนี่ยก็คือ Type C เนี่ยถ้าสายที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยที่แบบเหมือนที่บอกว่ามันหักหัวหักท้ายอะไรเงี้ยเราก็เลือกมาแต่ทีเนี้ยข้างในอ่ะมันจะมีสายสีเขียวสีขาวสีดำสีแดงสีดำสีแดงเนี่ยคือมันมาจาก ตัวการจ่ายไฟนะออกไปหรือรับไฟมาเนี่ยดำแดงจะเป็นขั้วไฟส่วนสองขามันจะเป็นสาย Data ถ้าไม่มีบางทีมันจะสลับกันเราต้องใช้มัลติมิเตอร์วัดหมายความว่าวิธีวัดยังไงก็คือเราเอา power bank อ่ะมาเสียบ นะแล้วเราก็วัดค่าดูว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วไหนเป็นขั้วลบนะต้องใช้มัลติมิเตอร์นะอันนี้ต้องมี ว่าถ้าไม่มีเราจะไม่รู้ว่าไหนเป็นบวกเป็นลบแต่ว่าวิธีแก้อีกแบบหนึ่งถ้าไม่มีเนี่ยเราอาจจะต้องมีหลอดไฟที่เป็น3โวลต์เนี่ยมาลองแตะดูว่าอันไหนเป็นบวกเป็นลบถ้าแตะแล้วมันติดแสดงว่าก็ดูตามขั้วเลยถ้าเกิดแตะแล้วขั้วนี้เป็นบวกขั้วนี้เป็นลบแล้วไฟติดก็คือตามนั้นนะครับอันนี้เป็นวิธีง่ายๆสำหรับคนที่ไม่มีมัลติมิเตอร์นะก็คือไปหา สายไฟมาหาหลอดไฟมานะซึ่งหลอดไฟเนี่ยเคยทำไว้ในคลิปงานแคมปิ้งลองไปดูก็ได้ครับเพราะว่าถุงหนึ่งอ่ะ40กว่าดวง ตก30กว่าบาทตกดวงละเกือบบาทหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่อันนี้ก็คือแกะมาแล้วตัดมาแล้วก็รู้อยู่แล้วก็คือแดงเป็นบวกดำเป็นลบนะทีนี้เราก็มาต่อเข้าตรงที่เขียนว่าแบตเตอรี่ นะ ก็คือเป็นแค่นี้เลยเราก็จะได้2สายแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็คือไฟหลอดไฟที่เราจะไปใช้ ว่ามันยังไงเดี๋ยวเราไปวัดดูก็ได้เลยนะมันใช้เลยใช้ต่อตรงเลยก็ได้นะสมมุติว่าถ้าเป็นกลางวันแล้วเราจะใช้ไฟเนี่ยต่อตรงได้อันนี้ก็คือไม่มีอะไรแล้วเสร็จแล้วเราเสียบแต่ว่าข้อเสียของตัวเนี้ยคือมันไม่มีไฟบอกสถานะ นะมันไม่มีไฟบอกสถานะว่าแบบไฟมาเท่าไหร่อะไรยังไงหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะต้อง ซื้อไอ้ตัวบอกโวลต์มาที่ว่าบอกโวลต์ตั้งแต่3โวลต์หรือ1โวลต์เนี่ยจนถึง24โวลต์หรืออะไรเงี้ยมาติดเพิ่มเราก็จะรู้แต่ถ้าเราไม่จำเป็นขนาดนั้นเราก็ใช้มัลติมิเตอร์วัดก็ได้ซึ่งเดี๋ยวเราจะวัดให้ดูว่าไฟตอนเนี้ยเข้ามาเท่าไหร่แล้วออกไปเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราเอามัลติมิเตอร์วัดให้ดู ดำแดงนะ ตอนนี้เอาแผงไปตากแดดแล้ว6 โวลต์กว่าเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยนะ 6.54 กว่าซึ่งแดดเนี่ยแดดกลางวันของที่บ้านเนี่ยมันจะมาจากข้างหลังก็คือมาจากหน้าต่าง นะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง เนี่ย 6.5 ทีนี้ไฟที่จ่ายออกไปที่เป็นสายตัวนี้นะ เท่าไหร่เดี๋ยวลองไปดู ไฟที่จ่ายเป็น 6.3 ซึ่งมันเยอะมากนะถ้าเราไปเสียบโทรศัพท์เลยเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้คือเดี๋ยวเราเอา power bank มาเสียบเนี่ยเพื่อจะชาร์จดูว่ามันไฟเข้าไหมนะเพราะว่าตัวนี้มันก็จะลดไฟของมันอยู่แล้วไฟมา6-7 โวลต์เนี่ยมันก็จะปรับของมันอยู่แล้ว เนี่ยเรา power bank เสียบ ปุ๊บไฟติดเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไฟไหม ไฟมันติดเนี่ยกำลังชาร์จอยู่เนี่ยไฟกระพริบกำลังชาร์จอยู่ เห็นไหมเนี่ยไฟมันกระพริบอยู่ เนี่ยคือมันชาร์จแล้วตอนนี้มันกำลังชาร์จอยู่ เนี่ยทีนี้ถ้ามันเต็มก็คือมันก็คือเต็มทุกเม็ดอะถูกไหมอันนี้คือเราใช้จากโซลาร์เซลล์ล้วนๆเลยเนี่ยอันนี้ก็คือชาร์จแล้วระบบชาร์จทำงานปกติ เห็นเนาะนี่ ชาร์จทำงานปกติแค่นี้เลย กับแผงโซลาร์เซลล์แผงเล็กๆแผงเดียวเลยเนี่ยเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูเลยง่ายๆมากเลยโมดูลเนี่ย18 บาทตอนนี้น่าจะถูกลงแล้วตอนนั้นซื้อในช่วงแบบมันกำลังออกใหม่ๆเนาะเราก็เอาเนี่ยมาไปแปลงแล้วก็ใช้กับแผงแบบเล็กๆได้เลยแผงเล็กกว่านี้ก็ใช้ได้นะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันรับไฟได้ตั้งแต่ 3.2 โวลต์จนถึง 12 โวลต์เลยนะแผงเนี่ยไอตัวแผงโมดูลตัวเนี้ย มันรับแผงใหญ่ได้ขนาดนั้นเลยนะซึ่งมันแปลงไฟออกมาเนี่ยถ้าเกิดเอาไปลงแบตเนี่ยแบตมันก็จะต้องอยู่ให้ balance เท่ากับหลอดนะเพราะแผงมาเท่าไหร่เอ้ยไม่ใช่หลอดถ้าแผงมาเท่าไหร่แบตต้องไปเท่านั้น คืออันเนี้ยแผงอ่ะมันมาจากของเดิมเนี่ยมันก็จะชาร์จไฟอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 4.5 ซึ่งมันชาร์จ power bank ได้อยู่แล้วเนี่ยแล้วเราชาร์จ power bank เต็มแล้วอ่ะเราค่อยเอาไปชาร์จโทรศัพท์อีกทีนึง มันจะดีกว่าปลอดภัยกว่าแต่ถ้าเรากลัวว่าชาร์จไฟออกมาแล้วเนี่ยแล้วกลัวว่าเอาไปชาร์จโทรศัพท์มันจะเกิดปัญหา เรามีวิธีแก้ก็คือเราก็เอาโมดูลอีกตัวหนึ่งมาใส่โมดูลที่เป็นตัว Type C ที่เคยทำในคลิปหลายๆคลิปเนี่ยก็คือเป็นโมดูลที่ปรับแรงดัน ให้เหลืออยู่ 3.7 เป็น 5 โวลต์ ก็คือปล่อยไฟที่ 5 โวลต์อย่างเดียวเลยก็คือตัวนี้ ที่เคยรีวิวไปเคยถ่ายไปหลายหลายคลิปแล้วนะเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมตัวเนี้ย มันคือปล่อยไฟไปที่ 5 โวลต์ก็คือเรามาเสียบเนี่ยปุ๊บ มันก็ขึ้นไฟใช่ไหมแล้วเราก็เอาไปชาร์จเข้ากับโทรศัพท์ได้เลยเราก็ปล่อยตรงเนี้ยออกไปจากคำว่าแบตเหมือนกันอ่ะเป็นที่ 5 โวลต์อันนี้ปลอดภัยแน่นอน อันนี้มันมีระบบ safety ของมันอยู่แล้วตัวโมดูลตัวเนี้ยก็คือมันไม่จ่ายไฟเกินกว่านี้อยู่แล้วแน่นอน นะอันนี้โอเคสุดแล้วนะ เนี่ยนะเห็นไหม ก็คือถามว่า เอาไปชาร์จอะไรได้บ้างก็ชาร์จได้เกือบจากทุกอย่างที่เป็นไฟ3โวลต์ณตอนนี้นะเพราะว่าแผงอะเราใช้แผงที่3โวลต์แค่นั้นเองจบแล้วง่ายมาก เราไปต่อกับ power bank ก็ได้ต่อกับอุปกรณ์อื่นๆก็ได้อย่างเช่นคลิปล่าสุดที่เพิ่งทำเนี่ยเราทำโคมไฟเนี่ยโคมไฟตัวเนี้ยที่เราเพิ่งทำไปในคลิปเนี้ย แล้วแบตมันหมดเงี้ยเราก็มาชาร์จในนี้ได้เลยเพราะว่ามันมีโมดูลตัวเนี้ยอยู่ข้างในเราใส่ไว้อยู่แล้ว นี่เราก็ใส่เข้าไปเลยมันก็ชาร์จแล้วขึ้นไฟเห็นไหมชาร์จแล้วอยู่ข้างใน แค่นั้นเองนี่เลยจบเลยแค่นี้เลย จบแล้ว นะคลิปนี้ง่ายไหมคือจะเอาแผงเก่าที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยแทนที่มันจะเอาไปทิ้งไว้เฉยๆไม่มีประโยชน์เนี่ยเราก็เอามาต่อซะเนี่ยต่อแบบเนี้ยแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยเนี่ยต่อเข้า power bank ก็ได้ต่อเข้ากับอันนี้ก็ได้ต่อเข้ากับอุปกรณ์ชาร์จเหมือนเป็นที่ชาร์จเลยก็ได้แค่นี้เลยจบเลยนะคลิปนี้ง่ายมากเลยนะลองไปทำตามกันดูก็แล้วกันเพราะว่าสำหรับคนที่แบบมือใหม่อ่ะเล่นโซลาร์เซลล์เนี่ยแบบเนี่ยอย่างผมเนี่ยมือใหม่หางอึ่งเลยคือแบบใช้โซลาร์เซลล์มาเนี่ยในบ้านเนี่ยมันตอนหลังก็เริ่มเล่นโซลาร์เซลล์บ้างแล้วเพื่อประหยัดไฟบ้านเนี่ย ก็คือทำแบบนี้เลยไปหาโมดูลมาตัวหนึ่งมาเสียบใช้ได้เลยนะคลิปต่อไปคลิปหน้าทำอะไรอย่าลืมไปกดติดตามกันนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกริ้งนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ